สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้า เราก็สิมี อ่า คลิปดีๆมาให้เบิ่งคือเก่าเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็บรรยากาศดีๆ หิมะตกปรอยๆเนาะจ้า เราก็ถ่ายคลิปบรรยากาศมาให้เบิ่งนำ สำหรับคลิปมื้อนี้ของเราเนาะจ้า อ่า มีอิหยังก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้า อากาศเย็นสดชื่น หิมะตกปรอยๆเนาะจ้า บรรยากาศดี เหมาะแก่การนอน <laughs> อ่า สำหรับมื้อนี้เนาะจ้า คลิปของเราเนาะ เราจะมาเว้าถึง อ่า การทำงานแล้วก็ผลตอบแทนที่เราได้รับเนาะจ้า เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปทางเลือกให้สำหรับคนที่กำลังมองหางานแล้วกันเนาะ สำหรับงานในเกาหลีก็จะมีหลายงานหลายประเภท แล้วก็เงินเดือนก็แตกต่างกันเนาะจ้า แต่ละหม้องก็แตกต่างกัน แต่ละงานก็แตกต่างกัน แล้วแต่ อ่า ความถนัดไผถนัดมันเนาะ สำหรับผู้ใดที่กำลังมองหางาน เชื่อว่าหลายๆคนจะเข้าเบิ่งใน YouTube เนาะ จะเข้าเบิ่งกันว่า เออ งานนี้ดี งานนี้บ่ดี หลายๆคนก็จะพากันเข้าเบิ่ง อ่า สำหรับผู้ใดที่กำลังมองหางานก็ลองเบิ่ง อ่า งานนี้แล้วกันเนาะ ฟาร์มหมูลองเบิ่งเนาะจ้าว่าเป็นตาเฮ็ดได้บ่เนาะจ้า เฮ็ดแล้วค่าตอบแทนที่ได้รับมันจะคุ้มค่ากันบ่เนาะจ้า ก็มาเบิ่งกันเลยเนาะ การทำงานในฟาร์มหมูก็จะมีหนักบ้าง เบาบ้าง เป็นบางมื้อ เอ่อ ในส่วนของค่าตอบแทนเนาะจ้า สำหรับคนที่เฮ็ดฟาร์มหมูเนี่ย ค่าตอบแทนที่ได้รับอยู่ที่ความสามารถ อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคน ของแต่ละคู่ บางคนมาแต่บ้านใหม่ อ่า มาเฮ็ดฟาร์มหมูอาจจะได้เงินน้อย ก็ต้องทำใจเนาะจ้า เพราะว่าจะไปเทียบกับคนที่เพิ่นมีประสบการณ์เป็นสิบปี ห้าปี สิบปี มันก็เทียบบ่ได้ เพราะว่าเพิ่งมาแต่บ้านใหม่ ในการเลี้ยงหมูประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนาะจ้า อ่า มันจะเปรียบเทียบกันได้เลยเนาะ ระหว่างคนมีประสบการณ์กับคนบ่มีประสบการณ์ สำหรับคนมีประสบการณ์ที่เห็นได้ชัดเลยหนึ่งแหละ คือเลี้ยงหมูแล้วงาม แล้วก็ได้หมูหลาย อันนี้คือรู้เลยว่ามีประสบการณ์แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเฮ็ดฟาร์มหมูเนาะจ้า อ่า ยังบ่ทันได้มีประสบการณ์ได้เงินเดือนน้อย อย่าเพิ่งท้อเนาะจ้า สู้ๆต่อไปเนาะ ปีสองปีก็เก่งเนาะจ้า พอเก่งแล้วเราก็สามารถเลือกเงินเดือนได้เลยว่าเราต้องการเงินเดือนหลายปานใดเนาะจ้า จากคลิปวิดีโอที่เราได้เบิ่งมาเนาะจ้ะ ส่วนมากที่ที่เห็นก็จะเป็นงานผู้ชายเนาะ งานผู้ชายนี่สิหลายเนาะจ้ะ จะเฮ็ดทุกอย่างเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นเลี้ยงหมู ให้อาหาร กวาดขี้ ตักขี้ ดูแลหมูป่วย หมูตาย ดูแลระบบขี้ทั้งหมดเนาะจ้ะ ผู้ชายสองคนก็จะช่วยกันเนาะ เฮ็ด เฮ็ดจนว่าแล้วพู้นล่ะ เสร็จถึงได้พักเนาะจ้ะ แต่ละมื้อเสร็จถึงได้พัก ถ้าบ่เสร็จก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย ถามว่าเมื่อยบ่ก็สิมีเมื่อยแหน่ ถ้าเราเมื่อยเราก็พัก อ่า เถ้าแก่เพิ่นก็บ่ได้ใจร้ายใจดำขนาดนั้นเนาะจ้ะ พูดถึงเถ้าแก่แล้วก็มานินทาเพิ่นจักหน่อยหนึ่งเนาะ เอ่อ เถ้าแก่อยู่นี่อะเพิ่นบ่ค่อยยุ่งบ่ค่อยยากนำลูกน้องเนาะจ้ะ ถ้าเฮ็ดงานได้เฮ็ดงานดีตามที่เลาวางแผนไว้ก็คือเลาก็บ่มายุ่งบ่มาจ่มมาด่ามาร้าย แต่สำหรับบางหม้องบางที่เนาะจ้ะ ก็จะมีแบบจ่มแบบร้ายหมูเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ก็จะจ่มให้เรา แต่ว่าอยู่นี่ถือว่าเพิ่นใจดีเนาะ ถือว่าได้ฟาร์มดีเติบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ นี่เราก็เว้าสู่กันฟังนินทาเถ้าแก่สู่กันฟังเนาะจ้ะ หลังจากที่นินทาเถ้าแก่เรียบร้อยเนาะจ้ะ ก็จะมาเบิ่งกันต่อเนาะจ้ะว่าผู้ชายเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะ อันนี้ก็คือคลิปฉีดยาหมูเนาะจ้ะ อ่า ตรงนี้เนาะจ้ะ เรามีคลิปวิดีโอลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ลองไปตามเบิ่งเด้อ ผู้ใดที่อยากจะเบิ่งการฉีดยาหมูเนาะจ้ะ คลิปหลายหลายคลิปเราเฮ็ดลงไปแล้ว บ่ว่าจะเป็นการฉีดยาหมู การตอน การรักษาหมูป่วย การย้ายหมู การขุนหมู การผสมพันธุ์ หลายหลายอย่างเราเฮ็ดลงไปแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าตรงใดที่มันขาดตกเนาะจ้ะ หรือว่าในส่วนใดที่สงสัยอยากจะถามเนาะจ้ะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปตอบเนาะ จะเฮ็ดคลิปตอบให้ ถ้าเป็นไปได้ก็จะเฮ็ดตอบทุกคนเลยเนาะจ้ะ จะเฮ็ดตอบทุกคนเลย ช่วงเมื่อกี้อากาศร้อนแรงเนาะจ้ะ ก่อนช่วงเดือนหก เจ็ด แปด เมื่อกี้มันร้อนแรงเนาะจ้ะ เราบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป ช่วงนี้มาอากาศเย็นหิมะตก อากาศดีก็จะเฮ็ดคลิปตอบเนาะจ้ะ สำหรับช่วงเดือนเมื่อกี้เนาะจ้ะ เฮ็ดงานมาก็เลยรู้สึกว่า อืม เฮ็ดงานตั้งโดนตั้งนานแล้วเป็นหยังเงินเดือนคือบ่ขึ้นจักเทื่อแท้ ก็เลยพากันรู้สึกท้อแท้ใจเนาะจ้ะ ก็เลยว่าไปกะ ปรึกษากันไปคุยกัน ไปคุยกันว่า อ่า เราลาออกกันเถอะ ก็เลยพากันไปลาออกกับเถ้าแก่เนาะจ้ะ บัดทีนี้ก็เลยบอกว่าเถ้าแก่ฉันลาออกเด้อ ฉันจะไปเฮ็ดงานนำหมู่ฉัน หมู่ฉันให้เงินเดือนฉันส่ำนี้ ฉันก็เลยสิไป เถ้าแก่เลยว่า อ่า บ่ต้องไป เดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอส่ำกัน พวกเธออยู่กับฉันบ่ ก็เลยคิดพิจารณาก็เลยว่าเลาก็ดีอยู่ ก็เลยว่า อืม กะซั้นเราก็อยู่นำเลาเถอะ เลาก็ใจดีอยู่เนาะจ้ะ ก็เลยพากันตัดสินใจอยู่ ถ้าแบบว่าถ้าเราจะไปแล้วเถ้าแก่เพิ่นก็ยังแบบรั้งเราไว้อยู่แสดงว่าการทำงานของเรานี่ถือว่าเราเฮ็ดงานดีเนาะจ้ะ อ่า ที่เว้าให้ฟังนี่ก็คือว่าสำหรับคนที่มาใหม่ได้เงินเดือนน้อยเนาะจ้ะ ได้เงินเดือนน้อยแล้วรู้สึกท้อแท้เนาะจ้ะ อดทนไปก่อน เฮ็ดงานเอาประสบการณ์เอาความรู้หลายหลายแล้วถึงไปอัปเงินเดือนเนาะจ้ะ แล้วถึงไปอัปเงินเดือนเอามันหลายกว่านี้ หรือว่าอาจจะเป็นคือกันก็ได้เนาะจ้ะ พอแต่สิออกเถ้าแก่ก็จะขึ้นเงินให้ในลักษณะนี้ก็เป็นไปได้เนาะ เอ่อ ต้องบอกก่อนเนาะจ้ะว่าบ่ได้เก่งอิหยังมากมาย แต่ว่าด้วยความที่ว่าอยู่ อยู่นำเถ้าแก่แล้วเฮ็ดนำเพิ่นมาโดน เฮ็ดนำเพิ่นมาหลายปี เพิ่นก็เลยสิรักไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพิ่นขี้คร้านเริ่มหาลูกน้องใหม่ เพิ่นก็เลยอยากเก็บลูกน้องเก่าไว้เนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ หลังจากที่เราเว้าเรื่องเงินเดือนมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ มาเว้าเรื่องหมูของเราแล้วกันเนาะ อ่า สำหรับหมูเนาะจ้ะ จากคลิปนี้เนาะ เราได้เฮ็ดลงแล้วเนาะจ้ะ ได้เฮ็ดลง YouTube ไว้แล้วเนาะ อันนี้คือเป็นการที่หย่านมหมูแล้วแล้ว เอาหมูขึ้นเตียงคลอดเนาะจ้ะ อันนี้คือการเอาหมูขึ้นเตียงคลอด จะเฮ็ดกันอยู่สามคน การเอาหมูขึ้นเตียงคลอด เตียงของเรามันเป็นเตียงแบบโบราณเนาะจ้ะ ขึ้นเตียงคลอดก็จะขึ้นยากแหน่ ง่ายแหน่ บางโตได้ลากกันขึ้นก็มีเนาะจ้ะ ลักษณะห้องคลอดตรงนี้จะเป็นผู้หญิงเฮ็ดเนาะจ้ะ ห้องคลอดนี่ผู้ชายจะบ่ได้มาเฮ็ดตอน มาเฮ็ดตัดหาง หยอดปาก ฉีดยาหมูป่วยหมูน้อย บ่ได้มาเฮ็ดนำเลยเนาะจ้ะ ผู้หญิงจะเฮ็ดทั้งหมด แล้วก็อยู่ในห้องคลอดตรงนี้เนาะจ้ะ มีหมูทั้งหมดอยู่หกสิบสี่เตียง หกสิบสี่แม่ หกสิบสี่โต ถ้ามีลูกครบทุกเตียงก็คูณแม่ละสิบโตเข้าไปเนาะจ้ะ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปมาจนถึงตอนนี้เนาะจ้ะ รู้สึกว่างานมันเป็นตาเมื่อยบ่ รู้สึกว่างานเป็นตาเฮ็ดได้บ่ เป็นตาไหวบ่เนาะจ้ะ ก็คอมเมนต์มาได้เนาะจ้ะ คอมเมนต์มาสอบถามกันได้เนาะ อ่า ถ้าสงสัยตรงใดก็จะเฮ็ดคลิปตอบให้เนาะจ้ะ อันนี้ก็คือการห้อยป้ายที่เอาหมูขึ้นเตียงเมื่อกี้เนาะจ้ะ หมูทุกตัวก็จะมีบัตรประจำตัวหมู รหัส รหัสหูหมูเนาะจ้ะ จะอยู่ตรงหูของหมูเนาะ เราก็จะอ่านรหัสตัวใดที่เราหลงป้ายหลงรหัส เราก็สามารถอ่านหูหมูได้เลยเนาะ อ่า หลังจากที่เอาหมูขึ้นเตียงเสร็จแล้ว เราก็จะมาเลี้ยงหมู อันนี้คือการเลี้ยงหมูรอคอ รอขึ้นเตียงคลอดเนาะจ้ะ คอกนี้เขาจะเรียกว่าอิ่มซินซ่าเนาะ อิ่มซินซ่าจะเป็นห้องหมูนอนรอขึ้นเตียงคลอดเนาะจ้ะ จะ จะเลี้ยงหมูไว้ ตัวหมูแม่สาวนี่ อู้ย ยากคักอีหลีเด้อจ้ะ หมูแม่สาวนี่ โตง่ายก็ง่าย หมูแม่สาวโตยากก็ยาก มาจ้า ทีนี้เราจะมาในส่วนของห้องคลอดแล้ว อู้ย หมูแม่นี่คลอดลูกได้ยี่สิบตัวจ้า โอ้ย เฒ่าแก่ดีใจนะยิ้มเป้ยเป้ย จากที่ได้เว้าถึงงานของผู้ชายไปเมื่อกี้เนาะจ้าเนาะ ผู้ชายก็จะงานหนักกว่าผู้หญิง ผู้หญิงจะงานสบาย แต่ว่าจะจุกจิกเนาะ งานจะค่อนข้างละเอียดเนาะจ้า จุกจิกฉีดยา เล็กๆน้อยๆเนาะ ทำความสะอาด ก็จะเป็นงานของผู้หญิง ถ้าสมมุติว่าเราเฮ็ดงานนะจ้า เฮ็ดคนเดียวก็จะเบื่อเบื่อ เบื่ออีหลี เราก็สามารถหาเพลงมาฟัง นั่งเล่นอยู่ในคอกหมูก็ได้ ถ้าเราบ่มีงานแล้วเนาะจ้า แต่ว่าถ้างานบ่เสร็จเราก็บ่ได้พัก อ่า ถ้าเมื่อยหลายก็บ่เฮ็ด ถ้าเฮ็ดมื้อหลังเนาะจ้า ก็แล้วแต่ เพราะว่าเราเป็นคนเฮ็ดคนเดียวอยู่ในนี้เนาะ มาจ้า สุดท้ายท้ายสุดนี่เราก็จะมาเว้าถึงเงินเดือนเนาะ อ่า สำหรับการที่เฮ็ดงานมายากลำบากเบิดเดือนนี้เนาะจ้า ว่าเงินเดือนของเราที่ได้รับมันได้หลายปานใดเนาะ พูดถึงว่าถ้าคิดเป็นคู่เนาะจ้า คิดเป็นคู่ ช่วงนี้เนื่องจากว่าแรงงานมันขาด ฟาร์มหมูต้องการคนงานหลาย บ่มีประสบการณ์ก็ได้เงินเดือนหลาย แล้วสำหรับคนที่มีประสบการณ์ได้ภาษาเก่งงาน อันนั้นได้เงินหลายแน่นอนเนาะจ้า ถ้าคิดเป็นเงิน เงินวอน เอาคิดเป็นเงินวอนแล้วกันเนาะ เงินวอนก็จะอยู่ประมาณห้าล้านขึ้นเนาะจ้ะ ห้าล้านหกล้านประมาณนี้เนาะ ล้านละสองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด ก็ไปคูณเอาแล้วตั้งแต่ อ่า เรทเงินขึ้นลงเนาะจ้ะ อ่า แต่ถ้าเป็นชายเดี่ยว ชายเดี่ยวนี่ก็จะได้อยู่ประมาณสองล้านห้าขึ้นเนาะ สองล้านห้าขึ้น อ่า ก็ลองเอาไปบวกลบคูณหารกันเบิ่งเนาะจ้ะ ล้านหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นหก เจ็ด สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด ประมาณนี้เนาะ ก็บอกตายตัวบ่ได้เนาะค่ะ แต่ละคนก็ได้เงินเดือนแตกต่างกันเนาะ อ่า ก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะจ้าที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามากดติดตามเนาะจ้า เป็นกำลังใจให้เนาะ อ่า ก็หวังว่าทุกคลิปที่เฮ็ดไปเนาะจ้า จะมีประโยชน์เนาะจ้า กับทุกคนที่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ อ่า แล้วก็ผู้ใดสงสัยเรื่องหยังเนาะจ้า ก็สามารถ อ่า คอมเมนต์เนาะจ้า เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปวิดีโอต่อไปเนาะ ขอบคุณจ้า